จัดเลยเด้อเพราะมันไม่มีหรอกแบบนี้ หมายถึงว่าเราได้คุยกัน
เดี๋ยววันนี้จะไป
นาทีใกล้กัน
วันนี้จะไปโมอยู่แม่
รีบปิดเลยดำแม่บอกให้โกนหนวดนู่นรีบปิดไว้เลย
เอามีไหน ข้างหลังครับ
คณะ
คุณแม่เตรียมเต็นท์มาหรือยังครับ คุณแม่เตรียมเต็นท์มาหรือยัง
นอนเต็นท์
ด้านหลังเลยนะด้านหลังเลย
รอยยิ้มด้วยบุญ สวัสดีนะครับ
ชวนทุกท่านมาอนุโมทนาบุญร่วมกับลุงพล ทุกท่านทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่กว่าลุงป้าจะมาถึงวันนี้เนี่ย แม่บอกเลยว่าแม่ปลื้ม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 มาก ความอดทน ความมีน้ำใจ ความขยันความเป็นผู้ให้ของลุงพลป้าแตนนี่แหละ ทำให้ลุงได้รับป้าได้รับมาล่ะ คนเราต้องเป็นฝ่ายให้บ้าง แล้วก็เป็นฝ่ายรับบ้างในโลกมนุษย์นี้ ตะวันยังมีทั้งขึ้น มีทั้งตกเลย ทีนี้เรื่องคนเขาจะอะไรยังไงช่างเขาแม่ก็พูดแต่คำนี้แหละมาทุกรอบ แม่ก็พูดคำเดิมทุกรอบ เรื่องทำบุญพวกเราทำแต่เรื่องทำแล้วไม่ถูกไม่ต้องช่างเขา ของแม่แหละคำเดียวแหละ
ใจเราเป็นสุขเป็นพอใช่ไหม
ใช่ใจเราเป็นสุขทำดีได้ดีนะทุกคน
จะถามอะไรแม่ถามไหมมีใครจะถามอะไรแม่
มีใครจะถามอะไรแม่
เอาลุงวางกับไปบ่
ไป
ไปสายผมไม่ได้ไป
เอาจะบ่ได้ไปน้ำเพิ่นบ่
ว่า
เอาแอดบัตไปผู้เดียวบ่
อ่อนไหวเรื่องพวกนี้มากความพูดลึกซึ้ง
ครับแล้วไปกับผู้ใดแอดบัต เขาเห็นนั่งอยู่สองคน
ไปกับพ่อพี่
อ๋อ
เชื่อเถอะ อะไรก็ไม่สู้ความจริง คนเราน่ะ รู้จักตะวันออกตะวันตก รู้จักเช้าสายบ่ายเย็นนะแม่ว่า ก็จะรู้ความเป็นธรรมชาติของคนว่าคนเนี่ยคืออะไร คนเนี่ยสร้างมาด้วยบุญพ่อแม่เขาสร้างมาเนี่ยเขาอยากให้ลูกได้ดีเขาอยากให้ลูกได้ทำบุญ เพราะฉะนั้น ทำดีเถอะพ่อแม่ก็จะได้ร่ำรวยพ่อแม่ก็จะได้ดีด้วย รวยในทางของแม่เนี่ยไม่ได้รวยหมายถึงมีเงินทองทรัพย์สินอะไรมากมายนะ รวยแบบรวยรอยยิ้มรวยความสุขแค่นี้ก็รวยแล้ว แม่บอกให้เลยเป็นความจริงอันนี้
เจ้าไปเอาเอกสารจาก
แม่อย่าพูดเลยแม่ก็ลูก
วันนี้คุณแม่มากับผัดไทยไหมครับ
คุณแม่มากับคุณพ่อ
ไม่มีผัดไทยมาด้วยไหมครับ
ผัดไทยคุณแม่ไม่มีมา เพราะว่าอะไรถึงไม่มีมา คุณแม่เห็นแล้วว่าโรงทานจะมาเยอะมาก
แต่ว่าผมก็ยังติดใจอยู่นะครับ
ยังติดใจอยู่ มีโอกาสเดี๋ยวจัดการให้
ถือว่า ผมโชคดีที่ได้กินผัดไทยคุณแม่
<laughs>
เมื่อประมาณสัก 3-4 เดือนที่แล้ว
ครับ
ใช่ ตอนย้ายองค์ปู่มา
ครับ
ครับ
ตอนที่ย้ายองค์ปู่
คุณ
เนี่ยแม่ถึงบอกว่าปลื้มไง
ครับ
แป๊บเดียวลุงพลก็ทำอะไรสำเร็จขึ้นมา
คุณ ครับ ครับ คุณโทษนะครับคุณแม่เล่าความรู้สึกนิดหนึ่งในวันที่มีงานบวงสรวงองค์พ่อปู่เนี่ยหลังจากพี่น้อง FC เนี่ยต่างรอคอยวันนี้ที่จะมาถึงนะครับ ความรู้สึกของคุณแม่นะครับตั้งแต่เรา เห็นตั้งแต่อยู่กกอกแล้วมาถึงวันนี้
ความรู้สึกแม่ก็เหมือน FC ทุกๆคน ที่ร่วมใจที่รวมใจกันมาทุกคนแหละ ความรู้สึกเดียวกัน FC ทุกคนปลื้มใจยังไง คุณแม่ก็ปลื้มใจแบบนั้น FC ทุกคนรักลุงพลป้าแตนยังไง คุณแม่ก็รักแบบนั้น เพราะอะไร เห็นแกทำทั้งวี่ทั้งวันไม่พูดไม่จาเลย แต่อย่าให้แกฟาดนะ ถ้าให้แกฟาดมานี่หมายถึงน่ะ มีเป็นเรื่องละถึงได้ฟาดกันละคนเราอ่ะ
แต่ถ้าลุงจะฟาดนะคืออดไม่ได้
อดไม่ได้จริงๆ สุดแล้วคนนั้นน่ะเดือดแล้ว
เพราะว่าถ้าไม่เต็มที่ลุงก็ไม่ฟาดแบบนั้น
เป็นอย่างนั้นเป็นเรื่องจริง
มาสร้างไหน ข่อยอยู่เฮียนข่อยเจ้าก็ไปแวะไป
ก็ซีหลายท่านก็คลายความกังวลใจหลังจากที่เราจะได้มีงานมงคลที่เกิดขึ้นนะครับคุณแม่เนาะ
ใช่ค่ะ ต่อไปนี้ ขอให้มีแต่สิ่งอันเป็นมงคล กับลูกหลานขององค์ปู่ทุกท่านทุกท่าน ทุกคนไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยเมืองนอก ทุกคนที่นับถือองค์ปู่ขอให้ประสบความสำเร็จ มุ่งมั่นตั้งใจปรารถนาอะไรก็ขอให้ได้สมปรารถนา
สาธุ
สวัสดีมีสุขตลอดปีตลอดปีใหม่ 2566 ขอให้เจริญเจริญรวยรวยเฮงเฮงเซ้งลี่ตัวทาง ตัวนางฮดใช้บวนสือหะเสียทุกคนทุกคนนะคะ ก็คุณแม่บอกว่าให้ค้าขายดีมีกำไร สุขภาพแข็งแรง แล้วก็สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง สาธุ
ครับสาธุนะครับ
สาธุค่ะ
ก็เป็น